ไบร์ทเมื่อวานพันทิพเป็นไงบ้างคุยในพันทิพคุยในพันทิพเป็นไงบ้าง
ก็
สนุกวะ
หลงอยู่ หาไม่เจอ
แต่ ดีใจกันมากเลยนะเข้าไปคุยอ่ะเออคนเล่นกันเยอะไง
ไม่ออกมาแล้วล้อหล่อนะ ไม่เหมือนอยู่บ้านเลย อยู่บ้านเหมือนเด็กๆอะไรไม่รู้ เหมือนเด็ก
พัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้น
เด็กกระโปโลเล็กๆน่ารัก ออกมาแล้วเป็นหนุ่มหล่อเลยอ่ะ หล่อสุด
แต่งหน้าอะไรด้วยมั้ง
ไม่หนูไม่แต่งหนูก็หล่อ หนูน่ารักอ่ะ
อะเนี่ย น่ารักน่ารัก
แล้วหนูเก่งมาก ป้าชมเลยว่าหนูเก่งมาก หนูเป็นเด็กที่เก่งที่สุดของ AF ขอตอบอย่างนี้เลย
เป็น the winner เป็น
ตั้งแต่ดู AF มาทั้งหมดหนูนี่แหละ
the winner
หนูคือซูเปอร์สตาร์ตัวใหม่ จริงๆ ไม่ได้พูดเล่นนะ หนูคือซูเปอร์สตาร์ตัวใหม่ แทนพี่เบิร์ตคอยดูกันละกัน ป้าเป็นหมอดู ป้าพูดไม่ผิดหรอก ไม่ผิดคำพูดป้า
ป้าเป็นหมอดูเลยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวจะไปดูที่เซี่ยงไฮ้ให้ ไปดูให้น้องไบร์ท
เดี๋ยวไปแล้วฝากอะไรถึงขอนแก่นปะคนที่จะไปขอนแก่น
เดี๋ยวป้าไปเซี่ยงไฮ้เจอกันในรถหนูนั่นแหละ <laughs> ป้าไปอยู่รถหนูด้วย <laughs> ปกติไปดูคอนเสิร์ตเลยป้าไม่ค่อยได้อยู่ตอนเย็นไงเพราะว่าคุณลุงเขาเป็นโรคหัวใจก็ต้องรีบกลับก่อน วันนั้นไปดูคอนเสิร์ตสนุกมากเลย ป้าไปยืนเฮลเฮลอยู่ข้างหน้าไม่รู้หนูเห็นป่ะไปจับมือหนูไว้อ่ะ <laughs> ขอแอบดูลายมือน้องไบร์ทนิดสองมือเลยนิดเดียวนิดเดียวสองมือให้ดูว่าเออจริง
มือใบสากค่ะ
ดังเนี่ยไม่ดูมากดูแค่เส้นใหญ่
มือใบสาก
ดูแค่เส้นใหญ่แล้วเดี๋ยวค่อยดูกิจจะวันหลัง ดูดวงดูอะไรให้
เฮ้ยมากันกี่คนเองอ่ะ
สี่คนอะรวมไบร์ทอะ7 โมง
ไบร์ทกับเนสนี่ไปด้วยกันนะ
อ๋อ